พาเด็กๆมาสนุกสนานกับเครื่องเล่นสุดอลังการ เกม Laser Wall ในเขาวงกตพบกับมินิฮาร์เบอร์แลนด์ไม่จำกัดเวลา พร้อมสระว่ายน้ำที่มีกิจกรรมเครื่องเล่นสวนน้ำเป่าลมขนาดใหญ่ มาค่ะวันนี้ใบวราพาเพื่อนๆมาอยู่กันที่บัลโคนี่ซีไซด์ศรีราชา ที่แค่เพียงเข้าเช็คอินก็ได้รับเหรียญมาหยอดกาชาปองฟรีและยังมีคูปองให้แลกขนมอีก มีบาร์น้ำและขนมไว้คอยบริการด้วยนะ ยังมีมุมนั่งเล่นและมุมหนังสือด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราจะเข้าพักกันที่ห้อง Luxury Suite ภายในห้องมีบาร์ครัวและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันเตียงนุ่มนอนสบายพร้อมวิวทะเลสวยจึ้งภายในห้องน้ำนะคะ กว้างขวางสะอาดสะดวกสบายแล้วก็มีอ่างน้ำด้วย พบกับเครื่องเล่นใหม่ล่าสุด Seaside Tower หอคอยลอยฟ้าหรรษานำเข้าจากเยอรมนีเลยนะ อีกหนึ่งเครื่องเล่นค่ะที่เด็กๆเล่นกันรอบเดียวไม่พอ กับ Sky Bike จักรยานลอยฟ้าแสนสนุกไปกันต่อค่ะพาเด็กๆไปตะลุยมินิฮาร์เบอร์แลนด์กัน ไม่ว่าจะเป็นบอลบอลเครื่องเล่น playground หรืออาชีพในฝันโซนนี้ที่เด็กๆชื่นชอบกันเป็นพิเศษกับสไลเดอร์และกิจกรรมความท้าทายต่างๆ เรียกได้ว่าใช้เวลาในห้องนี้ทั้งวันเลยก็ว่าได้ค่ะ อีกหนึ่งความสนุกสนานที่เด็กๆ ตื่นตาตื่นใจกันสุดๆ กับ Laser Wall อันนี้คือ Water Adventure สระน้ำสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ที่มีเครื่องเล่นสวนน้ำเป่าลมขนาดใหญ่ สนุกสุดๆกันไปเลยได้เวลาพักผ่อนของคุณพ่อคุณแม่แล้วค่ะ กับโอฟุโรบ่อน้ำร้อนแยกหญิงชาย ผ่อนคลายความเหนื่อยล้าทั้งวันได้ดีสุดๆ แล้วก็ยังมีอบไอน้ำซาวน่าด้วยนะต่อกันที่ไลน์อาหารเช้าค่ะ ที่ทางบาโคนี่ซีไซด์เขามีไลน์อาหารเช้าเยอะมากๆแล้วก็มีบาร์เล็กๆให้เด็กๆตักอาหารเองด้วยนะคะ ชาอาหารกาแฟไอติมก็มีครบไลน์อาหารเช้าของที่นี่บอกเลยว่าถูกใจทั้งเด็กเล็กเด็กโตแล้วก็ผู้ใหญ่อย่างเราๆแน่นอน แล้วพาเด็กๆมาสร้างรอยยิ้มกันนะคะ ที่บัลโคนี่ซีไซด์ศรีราชา